สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะมื้อนี้มาตอนเช้าวันที่ สิบแปดเนาะค่ะ เอฟ ซี สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะแม่เพ็ญกะมีแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมเนาะค่ะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องค่ะแล้วก็ถ้าว่ามีของอาจารย์ใดมาก่อนแม่เพ็ญจะลงพร้อมของช่างคมให้เด้อเนาะแต่ว่าก่อนอื่นหมดแม่เพ็ญจะโทรไปถามช่างคม ฟังจากช่างคมด้วยกันเองเนาะแล้วก็ก่อนอื่นหมดจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง <coughs> แม่เพ็ญกะอยากจะมาขอเวลาแหน่จัก สองสาม นาทีเนาะค่ะ มาโฆษณาสินค้าค่ะ ผู้ใดสนใจนะคะแม่เพ็ญอยากจะแนะนำเลยค่ะ ผู้ใดที่มีสิวมีฝ้าเนาะค่ะ ครีมหนึ่งชุดนี้ค่ะ ช่วยได้ค่ะ เอฟ ซี เนาะนี่ค่ะ แล้วก็สบู่สีส้มหนึ่งชุดนี้ แก้ปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เด้อเนาะค่ะหนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ฝากด้วยนะคะ ลมขึ้นห้องค่ะ เอฟ ซี ขอโทษนะนี่ค่ะหนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ รวมค่าส่งแล้วค่ะเนาะมีครีมกลางวันหนึ่งกระปุก ครีมกลางคืนหนึ่งกระปุก และก็สบู่ส้มหนึ่งก้อน ปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำต้องใช้ชุดนี้นะคะ ใช้เช็ดนี้นะคะ ส่วนผู้ใดที่บ่มีฝ้ากระจุดด่างดำเอาออกไปเลยค่ะ สบู่สีส้ม ใช้สบู่สีขาวแทนค่ะนี่ค่ะ เช็ดนี้ทำให้หน้าเด็กนุ่มนวลแล้วก็เด้งเหมือนก้นเด็กเลยเนาะนี่ค่ะ ชุดนี้ก็เท่าเท่ากันนะคะนี่ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทสำหรับคนที่บ่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เอฟ ซี หนึ่งชุด หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ฝากด้วยผู้ใดอยากสวยอยากงามอยากปังสั่งจองแม่เพ็ญมาได้ค่ะเนาะตามเบอร์ขึ้นหน้าจอค่ะ แล้วก็หลังจากใช้ครีมตัวนี้เนาะค่ะนี่ค่ะแม่เพ็ญใช้ครีมตัวนี้ตอนเช้าเนาะตอนเช้าสีขาวตัวนี้ใช้ไปแล้วค่ะแม่เพ็ญมาใช้ตัวนี้กลบหน้าเลยค่ะนี่ใช้ตัวนี้กลบเลย เป็นครีมกันแดดผสมรองพื้นเนาะบ่ต้องไปใส่หลายตัวค่ะ ใส่สองตัวนี้ตื่นมาเนาะนี่ค่ะ ใช้สองตัวนี้ไปเลยค่ะ ใช้ตัวนี้แล้วก็มาใช้ครีมกันแดดตัวนี้ มันจะทำให้หน้าเฮาชุ่มฉ่ำนะคะบ่บ่โบ๊ะบ่แห้งกร้านค่ะนี่ค่ะ นี่เหงื่อออกดูสินี่ค่ะ อันนี้สามร้อยบาทแค่นั้นเนาะถ้าปลายทางจะบวกเพิ่มนะคะ ปลายทางจะบวกเพิ่มสามสิบบาทเออบ่แม่นสามสิบบาทเนาะค่ะค่ะปลายทางห้าสิบบาทเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะนี่ค่ะ แนะนำเลยค่ะแม่เพ็ญใส่ทุกมือค่ะนี่ค่ะ ชุดนี้ค่ะ ผู้ใดก็ถามว่าหน้าแม่เพ็ญใส่หยังคือหน้าใสแน่ แม่เพ็ญใส่ชุดนี้เกือบสองปีเนาะค่ะ ถึงจะเห็นผลนะคะ เอฟ ซี ใช้มาตลอดชุดหนึ่งใช้ได้เดือนกว่าๆนะคะ เอฟ ซี เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนะคะ แต่ว่าครีมกลางคืนจะบ่ถึงนะคะ เอฟ ซี ครีมกลางคืนจะใช้ได้อ่าประมาณเดือนเดียวเนาะ ถ้าบ่พอก็ต้องสั่งเพิ่มค่ะ ครีมกลางวันจะแบบมันเป็นเข้มข้นมันจะใช้ใช้แล้วมันจะนิดเดียวก็ทั่วหน้าแล้วเนาะ แต่ว่าครีมกลางคืนใช้แล้วมันจะแห้งไปเลย แห้งทำให้หน้าเด้งค่ะเนาะ เหมือนคล้ายๆเซรั่มนี่แหละเนาะ เอฟ ซี เอาแล้วก็ฝากด้วยยาบำรุงสายตาค่ะ แม่เพ็ญบ่ฮู้ว่าแม่จัดโปรเนาะค่ะ หมดโปรแล้ว มื้อนี้ปกติค่ะห้าร้อยคือเก่าเนาะ นี่ค่ะ ยาบำรุงสายตาผู้ใดมีปัญหาสายตา หรือว่าที่ว่านอนดึกน้ำตาไหลขี้ตาไหลเนาะค่ะ ปวดตา เอาตัวนี้ไปบำรุงเด้อค่ะ แล้วก็ผู้ใดที่นั่งก็โอยลุกก็โอย ใช้ตัวนี้เลยค่ะห้าร้อยบาทนะคะ แคลเซียมมีหกสิบเม็ดเนาะ แข้งขาเกี่ยวกับกระดูกค่ะ ใช้ตัวนี้เลยเนาะ ผู้ใดสนใจจะสั่งจองบ่ว่าจะบูชาวัตถุมงคลของปู่ศิลาเนาะค่ะ หรือว่าอยากจะสั่งจองครีมแคลเซียมอิหยังก็แล้วแต่เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องทักไลน์มาเบอร์ขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะ ไปค่ะ เอฟ ซี โทรหาช่างคมกันดีกว่าเนาะว่าเพิ่นจะรับสายบ่เนาะเพราะว่าแม่เพ็ญกะเอาตัวเลขเพิ่นมาลงในทางทุกทุกมื้อมื้อนี้เพิ่นบ่มาเฮ็ดงานเนาะค่ะ วันนี้ท่านไม่มาทำงานอยู่นี่แล้วเพิ่นแล้วแล้วเนาะมาเฮ็ดงาน สองสามมื้อก็แล้วเพิ่นเฮ็ดงานเร็วๆค่ะช่างคมค่ะโทรหาสังคมก่อน
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะ เป็นจังใดเนี่ยค่ะ ลาวพัฒนา
โอ้เฉียวแนวทางเล่าวะครับ
จ้า
ครับครับ
ว่าจะขอแนวทางเล่ามาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ไปเป็นแนวทางกันจ้า
ครับผม
ยุงยุงงานอยู่บ่จ้า
บัวครับกำลังว่าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเวลานี่เด้อจักสองสามนาทีจ้า
ครับผม
จ้า อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ
ครับครับ
เฮ็ดงานอยู่ไสค่ะตอนนี้
อยู่อยู่บ้านครับ
อ๋อเฮ็ดงานอยู่บ้านบ่ค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วเข้าแต่แต่เลขวิ่งเนาะพอเนาะ
ครับผม
เสียดายจับคู่ฉุย
ครับ
งวดนี้วันที่สิบแปด เออสิบเก้าเนาะมื้ออื่นเนาะสิบเก้าแต่ว่าเฮาลงวันที่สิบแปดเนาะ
สิบแปดหรือสิบเก้าเลย เออ ครับ
ให้ให้วิ่งรูดตัวใดจ้ะ
ไอ้เจ็ดกับแปด
วิ่งรูดเจ็ดกับแปดตัวเดิมด้านนี้เนาะตัวเก่าเนาะเจ็ดกับแปดโอเคค่ะเด่นตัวไหนคะ
จับจับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
จับคู่
โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะ
ครับ
ค่ะ
แปดหนึ่งแปดสอง
แปดหนึ่งแปดสองจ้ะ
ครับตัวร่องเจ็ดสามแปดสาม
ตัวร่องเจ็ดสามแปดสาม
ครับไอ
จ้ะ
สามตัวสองเจ็ดหนึ่ง
สามตัวบนสองเจ็ดหนึ่ง
ครับครับเก้าเจ็ดสอง
กับเก้าเจ็ดสอง
ครับเน้นที่รักเจ็ด
เน้นที่ลักเจ็ดเนาะตัววิ่งตัวรูดเน้นเจ็ดโอเคค่ะ
ครับผม ผมเน้นสองตัวด้วยเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
เน้นสองตัวเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
ครับสามตัวผมเน้นสองเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
จ้าโอ้งวดนี้งามเด้อสวยงามเลข
ครับ ครับ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ครับผม
ขอให้โชคมาร่ำรวยกันทุกคนเนาะค่ะ
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะได้แล้วเนาะไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันว่าของช่างคมมื้อนี้จะได้ตัวใดเดี๋ยวเพื่อนจะเอาตัวเลขให้เบิ่งค่ะ <coughs> เอาอันนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี กลับมาเบิ่งตัวเลขของช่างคมเนาะแม่เพ็ญได้โทรหาขอแนวทางน้ำเพิ่นมาแล้วค่ะเพิ่นก็ให้มาแล้วงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะงวดวันศุกร์ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นให้มาห้ากับหกตัววิ่งตัวรูดเข้ามันออกอย่างเกาะไอ้พาด
อิหยัง
เลขเล่ามือวัน
สองศูนย์เจ็ดหก
อ่าสองศูนย์เจ็ดหกเข้าตัววิ่งรูดตัวรองเนาะหกนะคะ เอฟ ซี ในเพ่นก็ลืมค่ะ <laughs> ก็บ่ได้เขียนผลผลไว้เนาะก็เลยลืมค่ะเอานี่ค่ะเข้าแค่วิ่งรูดนะคะงวดที่แล้วงวดนี้เอาใหม่ค่ะงวดนี้มั่นใจอีกแล้วค่ะของช่างคมให้มาวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะคะงวดที่แล้วให้ห้ากับหกเน้นเจ็ดรองแปดค่ะตัววิ่งตัวรูดจับคู่ชุดเน้นสองตัวมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองชุดรองชุดกันก็คือเจ็ดสามและแปดสามค่ะเน้นสุดๆตัวเลขที่เพิ่นมักก็คือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนะคะ เอฟ ซี ส่วนสามตัวสองเจ็ดหนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ดสองเนาะเอาอันนี้ออกก่อน เอฟ ซี จะไล่ตาอืมนี่ค่ะ เก้าเจ็ดสอง สามตัวบนเน้นให้ที่สองเจ็ดหนึ่งนะคะเนาะส่วนชุดสองตัวเน้นที่เจ็ดหนึ่งและเจ็ดสองค่ะ เลขเพิ่นก็บ่หลายคู่เนาะหกคู่ เอฟ ซี ทั้งช่องก็เอากันกันไว้เด้อเนาะบ่แม่นเพิ่นบอกว่าเน้นตัวใดก็สิเน้นแต่ตัวนั้นเนาะออกตัวรองมาจะเจ็บตับอีกค่ะ หกคู่กลับด้วยนะคะ บนล่างค่ะ ลาวพัฒนาของช่างคม เด็ดเด็ดแม่นแม่นอย่าพลาดเด้อเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วยเนาะผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของช่างคม อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจช่างคมและแม่เพนด้วย ของเพิ่นจับคู่รุดมาสองงวดแล้วเนาะค่ะ เอาคลิปนี้แม่เพนกะขออวยพรให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดี